Team Abercrombie ใช้กลยุทธ์ไร้เทียมทาน ถล่มทีมคิงดอน สามต่อศูนย์ เซตรวดในศึก AU Pro Volleyball สองพันยี่สิบห้า พิสูจน์แล้วว่าใครคือควีนแห่งสังเวียนที่แท้จริง ทุกคนจับตาดูมือเซตสาวไทยชมพู่ พรพรรณกำลังเผยศักยภาพในลีกอเมริกา ในการเปิดศึก AU Pro ที่เธอนั้นต้องเจอกับบททดสอบครั้งใหญ่ คุณอาจไม่เคยเห็นด้านนี้ของชมพู่มาก่อน นี่คือโมเมนต์ที่ทุกคนรอคอย ที่นี่ หนึ่งหกแปด Comment Channel สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ หนึ่งหกแปด Comment Channel ค่ะ โอ้โห เป็นยังไงคะ หายตื่นเต้นกันหรือยัง ตื่นมาแต่เช้านะ มาดูรายการ AU Pro ที่ชมพู่แข่งนะคะอ่ะก่อนจะไปร่ายยาวในคลิปนี้ขอ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ และ หนึ่ง ติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สู้เต็มสูบ Team Abercrombie สีทอง คว้าชัย สามต่อศูนย์ เซต ในการประเดิมศึก AU Pro Volleyball สองพันยี่สิบห้า คุณผู้ชมคะ จากการแข่งขันนัดที่ สอง ในสัปดาห์แรกทีมของ Abercrombie สีทอง ภายใต้การนำทีมของกัปตัน Abercrombie สามารถเอาชนะทีมคิงดอนสีฟ้าของกัปตันคิงดอนใน สาม เซตรวดด้วยคะแนน ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง มีคะแนนรวม เจ็ดสิบเจ็ดต่อหกสิบหก ค่ะก่อนจะไปเจอกับความมันและก็การวิเคราะห์ในมุมมองของแอดมิน มารู้จักลีก เอ ยู และกติกาสนุกสุดมันที่เป็นเอกลักษณ์ของลีก Athletes Unlimited กันก่อนนะคะ อันนี้นะมีกฎกติกาและก็ระบบการแข่งขันที่เรียกว่าแตกต่างจากลีกอื่นๆทั่วโลก อันนี้แหละที่บอกว่ามันเป็นความเอ่อความสนุกความตื่นเต้น แล้วก็เป็นจุดดึงดูดหัวใจหลักของรายการนี้ค่ะเริ่มจากระบบการรับทีมรายสัปดาห์ ทีมจะสลับเปลี่ยนผู้เล่นไปทุกสัปดาห์ ผู้เล่นสี่อันดับต้นของลีกในแต่ละสัปดาห์เนี่ยจะได้เป็นกัปตันทีมและทำการรับเลือกผู้เล่นทั้งหมดมาเป็นทีมใหม่ในทุกสัปดาห์ทำให้ผู้เล่นเนี่ยต้องปรับตัวเร็วและสร้างทีมเวิร์กภายในเวลาที่จำกัดสำหรับการคิดคะแนนแบ่งเป็นคะแนนสองระดับ ผู้เล่นเนี่ยนะจะได้รับคะแนนจากสองส่วนหลักได้แก่คะแนนทีม ซึ่งเป็นคะแนนชัยชนะในแต่ละเซตแต่ละแมตช์และคะแนนส่วนตัวก็จากสถิติการเล่นส่วนตัวอย่างเช่นการตบ การบล็อก การเสิร์ฟเอสแบบนี้ การตัดสินแชมป์แชมป์แห่งฤดูกาลไม่ใช่ทีมที่มีถ้วยรางวัลนะ แต่เป็นผู้เล่นที่มีการสะสมคะแนนส่วนตัวจากระบบข้างต้นได้สูงสุดตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ คุณผู้ชม ง่ายๆก็คือคนที่ชนะน่ะคือผู้เล่นที่ได้คะแนนสูงสุด ไม่ใช่ทีมนะคะ ย้ำคนที่ได้คะแนนสูงสุดเท่านั้นที่ได้แชมป์ เนี่ยแหละค่ะทำไมแอดมินน่ะถึงโอ้โหละเมียดในการวิเคราะห์ชมพู่พรพรรณของเราคนเดียวทุกครั้งที่มีการเล่นนะคะ คราวนี้มาเปิดตัวผู้เล่นเด่นและจุดเปลี่ยนของเกมในแมตช์นี้กัน ตารางสรุปผู้เล่นและไฮไลท์สำคัญจากเกมนี้ เริ่มจากทีมสีทองของ Abercrombie อเล็กเกรใน leaderboard เนี่ยนะคะ ranking อยู่อันดับที่ สี่ เธอเป็นตัวตบนอกมือปืนหลักผู้เล่นยอดเยี่ยม เอ็ม วี พี เบอร์หนึ่งของเกมค่ะ ต่อมามอลลี่แมคเคสขึ้นมาอยู่อันดับที่ เก้า และเอมิลี่เทเตอร์ขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่ ยี่สิบสี่ สองคนนี้คือคู่บล็อกกลางแนวรับกำแพงแข็งป๊อกของทีม Abercrombie และคนต่อมาคือซิดนีย์ฮิลเล่ใน leaderboard มี ranking อยู่อันดับที่ ห้า คนนี้มือเซตหลัก โอ้โห เธอเนี่ยนะ จ่ายบอลได้แม่นยำ เรียกว่าโกยแต้มส่วนตัวช่ำๆเลย คราวนี้มาทีมสีฟ้าทีมของ Kingdon กันบ้าง เริ่มจาก Kingdon ถูกลบไป สาม คะแนนเอ่อ leaderboard เนี่ยนะคะ เธอมี ranking ตกลงมาอยู่ที่อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด คนต่อมาชมพู่พรพรรณถูกลบไป สิบห้า คะแนน ใน leaderboard เนี่ย ranking ของชมพู่เราตกลงมาอยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า ก็ต้องบอกนะคะว่าชมพู่มือเซตทีมชาติไทยถูก draft เป็นคนที่ สาม ของทีม นาตาเลียเปเรล่าถูกลบไป สิบ คะแนน ซึ่งเธอตกลงมาอยู่อันดับที่ สิบสาม สำหรับคนนี้ตัวตบนอกจากบราซิล หนึ่งในแกนหลักรับและตบของทีมค่ะ คนต่อมาโซเฟียฟิชเชอร์ลบไป สิบห้า คะแนน คนนี้ใน leaderboard ranking ตกลงมาอยู่อันดับที่ ยี่สิบ สำหรับคนนี้คือตัวบล็อกกลางป้องกันได้รอบด้านหลากหลายสถานการณ์ แม่คุณผู้ชม จากสถิตินี่นะ พอทีมแพ้นี่ โอ้โห คะแนนติดลบกันฉ่ำเลย <laughs> หยอกหยอกหยอกค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะ แอดมินก็จะชวนคุณผู้ชมทุกคนเลยมาดูจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมกัน เริ่มจากเซตแรกนะ ที่ทีมสีทองของ Abercrombie ชนะไป ยี่สิบเจ็ดต่อ ยี่สิบห้า การบล็อกของทีมสีทอง Abercrombie เรียกว่าทำงานมีประสิทธิภาพสูงมาก โดยเฉพาะมอลลี่แมคเคสแล้วก็เอมิลี่เทเตอร์เนี่ยนะคะสองคนนี่นะเข้าขากันสามารถต้านทานการบุกของทีมสีฟ้าคิงดอนในจังหวะสำคัญและปิดเซตไปได้อย่างแซ่บๆเลย ต่อมาเซตที่ สอง ยี่สิบห้าต่อ สิบเก้า ทีมสีทอง Abercrombie ควบคุมเกมได้มากขึ้นโดยอเล็กซ่าเกรย์เห็นได้ชัดเลยนะถึงฟอร์มร้อนแรง แสดงพลังตบแล้วก็ทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่องเลย มาต่อเซตที่ สาม ไปอย่างรัวๆเลยค่ะ สีทองชนะ ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบสอง แม้ว่าทีมสีฟ้าทีมคิงดอนเนี่ยนะจะพยายามต้านทานได้ดี แต่โอ้โหคุณผู้ชม ทีมสีทองของ Abercrombie ยังทำคะแนนได้อย่างมั่นคง และปิดเกมไปด้วยการบล็อกครั้งสำคัญ ชัยชนะของทีม Abercrombie ในครั้งนี้เนี่ยมาจากการที่กัปตัน Abercrombie เธอใช้กลยุทธ์การ draft ที่เน้นเคมีและความคุ้นเคยค่ะ โดยที่ Abercrombie เนี่ยเลือกผู้เล่นที่เคยร่วมทีมหรือว่าเคยซ้อมกันมาก่อน อย่างอเล็กซาเกรย์อย่างเงี้ย อย่างแคลร์เชลซี่อย่างเงี้ย ซึ่งทำให้ทีมอ่ะสามารถที่จะสร้างจังหวะแล้วก็เข้าใจกันได้รวดเร็ว ในขณะที่ทีมของ Kingdon กัปตัน Kingdon เนี่ยเขาใช้กลยุทธ์สร้างทีมจากความหลากหลายระดับโลกค่ะ ซึ่งอันเนี้ยมีข้อดีคือจะมีสไตล์การเล่นที่เรียกว่าคาดเดายาก แต่ข้อเสียก็คือว่าจะต้องมีการใช้เวลามากขึ้นในการปรับตัวกันในทีมนั่นเอง และมาถึงชมพู่ พรพรรณ เกิดปราชญ์ที่เรารอคอย มือเซตทีมชาติไทย สาวไทยของเราหนึ่งเดียวในแมตช์นี้ นี่คือการลงสนามลีกระดับโลกอีกครั้ง ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสบการณ์และเผยแพร่ชื่อเสียงของวอลเลย์บอลไทยบนเวทีสากลระดับโลกแบบนี้ อ่ะคุณผู้ชม แอดมินชวนมาวิเคราะห์การเล่นของพรพรรณ เกิดปราชญ์กันนะคะ จากผู้บรรยายตลอดทั้งเกมเนี่ยนะเขาแบบว่าพูดถึงชมพู่ พรพรรณเราและแอดมินเนี่ยในมุมมองของแอดมินนะก็ประเมินบทบาทและผลงานของพรพรรณได้ดังนี้ เริ่มจากบทบาทและผลงานโดยรวมของพรพรรณ ชมพู่ พรพรรณทำหน้าที่เป็นมือเซตหลักของทีมสีฟ้าทีมคิงดอนซึ่งต้องบอกว่าเป็นบทบาทที่สำคัญมากในระบบการ draft ของกัปตันคิงดอนที่เธอนั้นต้องการผู้เล่นจากหลากหลายประเทศ เพื่อสร้างความหลากหลายและก็การคาดเดายากให้กับทีมคู่แข่งแม้ทีมเกมนี้จะแพ้ไป สามต่อศูนย์ เซต แต่การที่เป็นมือเซตในทีมที่เพิ่งรวมตัวกันเพียงสัปดาห์เดียว ภายใต้ระบบการเล่นกติกาการแข่งขันมีความท้าทายอย่างมากในการสร้างความเข้าใจกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ทั้งหมดเลย ไฮไลท์และความสามารถที่เด่นชัดการเซตภายใต้ความกดดัน คุณผู้ชมคะ ผู้บรรยายเนี่ยนะเขาพูดถึงชมพู่ของเราในหลายช่วงเลยนะ ว่าพรพรรณใช้มือเดียวนี่เก่งจริงๆ และพรพรรณตั้งบอลด้วยมือเดียว โอ้โห อันนี้ต้องบอกว่าสะท้อนถึงทักษะการประคองบอลแล้วก็สร้างโอกาสในการบุกได้ดี แม้หลายๆ ครั้งเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากของทีมค่ะ ความคล่องตัวและสติมีอยู่ช่วงหนึ่งนะ ที่ผู้บรรยายเนี่ยพูดถึงพรพรรณว่าพรพรรณเข้ามาไม่ทัน ลูกนี้สับสนและอลเวงกันเอง อันเนี้ยมันก็แสดงให้เราเห็นว่าชมพู่เนี่ยค่ะพยายามอย่างเต็มที่ในการตามบอลและช่วยเหลือเพื่อนในทีม มาถึงข้อสรุปในการได้ร่วมเล่นรายการนี้ การที่ชมพู่ พรพรรณเนี่ยได้มาเล่นในลีก เอ ยู Pro Volleyball ต้องบอกว่านับว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ระดับโลกนะ ที่สำคัญมากเลยสำหรับชมพู่เอง แม้ผลงานจะผ่านมาใน สอง เกมแรกยังไม่ดีที่สุด แต่เนื่องจากว่าต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นความใหม่ของทีมอะค่ะแต่การที่ได้มาร่วมเล่นกับนักตบระดับท็อปของโลก อย่างเช่นอเล็กซาเกรย์อย่างเงี้ย หรือนาตาเลียเปเรล่าอย่างเงี้ย ก็จะเป็นประสบการณ์ล้ำค่าที่จะช่วยพัฒนาศักยภาพของชมพู่ได้อย่างรวดเร็วค่ะ คุณผู้ชมคะ เรามาติดตามเชียร์นัดต่อไป ทีม Kingdon ชมพู่จะพบกับทีมเฮสในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เวลาตีห้าครึ่งตามเวลาประเทศไทยค่ะ เช้าหน่อยแต่ต้องดูนะ เชียร์ชมพู่ของเรากันค่ะ คุณผู้ชมจากที่ได้ฟังการวิเคราะห์กันไปเนี่ยนะคะ คิดว่าการที่ชมพู่ต้องมาเป็นมือเซตหลักในทีมใหม่ที่เพิ่งรวมตัวกันแบบนี้ เป็นโอกาสทองหรือความท้าทายที่หนักเกินไปนะ แอดมินรอฟังความคิดเห็นของทุกคนอยู่ค่ะ คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ เอาละค่ะ เช่นเคยขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาพูดคุยเรื่องวอลเลย์บอลที่นี่นะคะ อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดถึงแสนเร็วๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปละสวัสดีค่ะ